เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาอยู่ที่ มหาวิหารขนไม้ยูคาออกจาก มหาวิหาร ทั้งแบกทั้งขนนะ ก็ตามภาพนี้เลยนี่คำพูน โยมเหลียว ณัฐจิต แล้วก็แม่ลาว แม่ลาวแล้วก็ใครหลังๆอ่ะ แม่ทวาย ทัศนี แต่งอยู่โน่นก็มี กมลชนก หมวยวารุณี สมนึกสมศรีสุข ดวงฤทัยคิงสันเทีย แบกมานู่นด้านหลังนู่นก็นกขุม ทัศนีคิ้วสูงเนิน อันนี้ก็นอย หลายอย่างหลายประการวันนี้นะส่วนทีมทำความสะอาด ก็เป็นนิติมารุ่งแจ่มสมพรในผลยอดเจโปะแล้วก็นุสราพิมเสน ลูกศิษย์ถวายแรงกันวันนี้นะ ปั้นอยู่ข้างบนนั่นโอนะปั้นด้านบนกำลังปั้นอยู่ ส่วนชอบก็ก่ออยู่ด้านใน หลายคนมาเพิ่มเติมทองคำแบนกระโทกแล้วก็หลานชมพู่ คุณโยมปุญญวัฒน์นะดูแลเรื่องไฟเรื่องน้ำหลายอย่างหลายประการ ข้างในโน่นก็มี บรรณกรคำแปล มี ช่างวุฒิศรีไพรบุญไทยสงฆ์ แล้วก็ตุ๊กติ๊กปริอำป้อสมัยเพชรสูงเนิน พรณรงค์สกุลการบุษบง ข้างในโน้นยังมีหลายคนนะมี บัญชาทองแก้วจันทร์มี ใครต่อใครปีนกันอยู่ด้านบนมี สมเกียรติกองสันเทียมีพ่อจำลองพ่ออำนวยพ่อหัด หลายอย่างหลายประการมีแม่ของลลิตา เยอะเหมือนกันญาติโยมทั้งหลายยังมีช่างหมูช่างหมูก็มานี่ ช่างหมูมานี่ดีจะเกาะมาหรือเปล่าน่าจะมานะทีมเดียวกัน อันนี้ตามภาพเลยปูนเราใช้เยอะอนุโมทนากับทีมคุณโยมปุญญวัฒน์หลายคน ปูนเราใช้ทุกวันแล้วก็ใช้เยอะด้วยนะ ตอนนี้ใช้ไปเท่าไหร่แล้วก็ต้องให้คุณปุญญวัฒน์นั่นแหละเป็นคนไปรวบรวมมา อันนี้ตามภาพเลยนะ หลายคันหลายคนหลายท่านร่วมบุญร่วมกุศลร่วมพละอานิสงส์ นี่อิฐมวลเบาญาติโยมมาก็เขียนอิฐมวลเบานะ บูชาเพื่อสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานกัน มีรำพันกล้ากระโทก รำพันกล้ากระโทกมาก็แสดงว่าอำนาจนองใหม่มา แล้วก็สมบูรณ์หินทรายมา อยู่บริเวณลานจอดรถมี อุทิศมามี โป้ยก่ายสมานระพึงจิตดอนมีเฉเดชนภัทรายอดมีชัย มีพ่อประมวลแม่จิรวรรณแล้วก็ จันสิรินะแม่พ่อแม่ของลูกไว้ลูกวิวมา ถวายแรงถวายงานกับพระอาจารย์ร่วมสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานกัน จะได้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ตามสมควรเสิร์ชช้างไทยก็มาอยู่ด้านในไหนโน้น ด้านในก็ยังมีอากาโชโตหลวงพ่อชุ่มบุญช่างแดง ครูบาขวัญ งานด้านในก็เป็นงานหนักๆที่ทำงานกัน พระอาจารย์มาอยู่ด้านนอกแล้วนะ แล้วก็ไม้ก็ทยอยออกมาทยอยออกมาเป็นรถแบบนี้นะ ขนไปดำขนไปดำไม่รู้กี่รถแล้ว เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใหญ่ๆก็มีเล็กๆก็มีแล้วแต่นะตามภาพนี้เลย จะมีเป็นกองๆนี่อีกนะมันก็แบกออกมา ตะปูก็เยอะต้องระมัดระวังกันหน่อยพ่อประสิทธิ์แม่ลิ้นทองน้อมน้อมแล้วก็ พรบุญญาพรจิตตวชิรานนท์นะ ทำงานกันนะพนมเทียนชินวงศ์แล้วก็บุญยืนนะ แม่ชีสันตะกายารตินทรา วิริยธรานะช่วยกันทำงานกัน อันนี้ก็จะได้เห็นหน้างานเราเป็นแบบนี้นะ มีหลานโจ๊กตัวเล็กๆอยู่ด้านในโน่นนะ เรียกว่าเอาออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นก็ไม่ใช่น้อยๆนะ แบกไป เพื่อจะอันนี้ไปตั้งนั่งร้านต่อนะรื้อมาแล้วจากด้านในก็ไปตั้งต่อด้านนอกอีกด้วย อันนี้หน้างานเราเป็นแบบนี้นะทำงานกัน สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนถ้าพวกมัตตาขายก็พวกโคสิตา แต่งปูนก็จึงสุนันทาวงศาเทียม ตานีเฮาประมงนะ แต่งปูนกันพระอาจารย์เข้ามาด้านใน เขาปิดไว้เขาไม่อยากให้คนเดินด้านนี้อันตราย ตามภาพนี้เลยนะ มีวิเชียรเอาบ้านอ้วนอยู่ด้านใน อันนี้ก็จะได้เห็นฝีมือ เห็นฝีมือการทำงานของทุกคนเนี่ย เขาแต่งปูนกันเป็นละ หลานโจ๊ก นกคุม อันนี้ก็ยูนนะเกษมคุณพิสิทธิ์นะ ผางงอคงแล้วก็ยังมี สมานใจทน สมานใจทนเชิดใจทน แล้วก็หลายๆคนอยู่ตามจุดศรีสุรัตน์ขุนอินอย่างนี้อยู่ตามจุด วันนี้ก็น่าจะมีโรงทานดังที่บอกไปนั่นแหละนะ วันนี้ก็รื้อมาเรื่อยๆนะ รื้อมาเรื่อยๆแล้วขนออกไปเรื่อยๆช่างแดงก็เร่งอยู่ด้านบนโน้น พระอาจารย์ก็อยู่หน้างานมาโดยตลอดนะ ช่วยกันนี่ โยนลงมาลงมาแล้วก็ไป เรื่อยๆขนไปเรื่อยๆนะ เนี่ยลูกศิษย์ลูกหาคล่องเลยนะทั้งช่างบุตรนี่แหละ ปีนคล่องพรณรงค์ แล้วก็ ติ๊กนะผลิตเอ็มป้อนะหอคงนี่คล่องเลย ครูบาหลวงพ่อชุ่มบุญนะ อันนี้เป็นหน้างานฝ่ายด้านใน เสิร์ชก็จะไปแต่งด้านโน้นนะ เสิร์ชช้างไทยก็จะมีวาดอยู่มุมๆโน้น นิดหน่อยนะ อันนี้คือหน้างานที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน พระอาจารย์ไลฟ์ที่2ของวันนี้แล้วนะ31 ตุลาคมพุทธศักราช2564 ช่วง เที่ยงๆนะ มาดูหน้างานกัน กินอาหารก็กินอาหารโรงทานกัน ทำงานก็แล้วก็ยังมาทำบุญกันอีก อันนี้ก็เป็นงานที่เราทำกัน คนรู้สึกจะน้อยกว่าเมื่อวานนะ คนรู้สึกจะน้อยกว่าเมื่อวานแต่ว่างานก็ไปได้อยู่นะ งานก็ไปได้ทำงานได้นี่คืออัปเดตในช่วงนี้ณเวลานี้ ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานขอเจริญพร